สวัสดีครับคุณผู้ชมครับสัปดาห์นี้นะครับพาคุณผู้ชมมารู้จักกับเรื่องของการขับขี่อย่างปลอดภัยครับจะบอกว่าบรรยากาศวันนี้จะได้ยินเสียงอึกกระทึกคึกโครมหน่อยนะครับเพราะว่าเราอยู่ในเขตของโรงงานครับเป็นโรงงานที่ประกอบอุตสาหกรรมเกี่ยวกับเรื่องของเหล็กครับวันนี้ต้องขอบคุณนะครับทางผู้สนับสนุนอย่างบริษัทตรีเพชร isuzu เซลจำกัดครับที่จัดรถนะครับแล้วก็เรื่องของสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆเพื่อการ อบรมในวันนี้นะครับได้มีความเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับหลักๆต้องบอกว่าปกติแล้วเนี่ยในการอบรมทั่วไปเนี่ยเราอาจจะเห็นการขับที่ใช้พื้นที่เยอะนะครับแต่ว่าวันนี้ผมจะทำให้เห็นว่าบางทีแล้วเรื่องของความเข้าใจในเรื่องของการขับใช้รถอย่างถูกต้องเนี่ยมันสามารถช่วยได้ในหลายสิ่งหลายๆอย่างครับหลักๆก็คือต้องบอกว่า safe นะครับ safe แรกก็คือ safe ทางผู้ขับขี่ครับผู้ขับขี่ก็จะได้เรื่องของความปลอดภัยกับตัวเองอย่างที่2ก็คือ safe ในเรื่องของผู้ประกอบการครับเมื่อคนขับรถขับรถได้ดีมีประสิทธิภาพเนี่ยผู้ประกอบการก็จะ save ในเรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆท้ายที่สุดก็คือผลพลอยได้เรื่องของการ save ในเรื่องของเวลาครับถ้าไม่เกิดอุบัติเหตุไม่มีการเฉี่ยวชนการเดินทางก็เป็นไปตามเวลาที่กำหนดไว้แบบนี้ครับวันนี้ไปติดตามกิจกรรมเรื่องของการอบรมขับขี่อย่างปลอดภัยกันครับ ครับสำหรับใน station ของวันนี้นะครับต้องบอกว่า station แรกเนี่ยเป็นการเรียนรู้ในเรื่องของท่านั่งที่ถูกต้องเนี่ยก็จะบอกได้ในเรื่องของความปลอดภัยในการขับขี่แล้วก็ช่วยในเรื่องของสุขภาพร่างกายด้วยช่วยในเรื่องของการลดอุบัติเหตุช่วยในเรื่องการควบคุมรถช่วยในเรื่องสุขภาพแล้วก็ทำให้ลดการสึกหรอเพราะว่าการหมุนพวงมาลัยอะไรต่างๆเนี่ยต้องบอกว่าท่านั่งเนี่ยเป็นจุดที่สำคัญที่สุดในกรณีที่เกิดอุบัติเหตุเกิดเหตุไม่คาดคิดเนี่ยท่านั่งต่างๆเหล่านี้ก็จะช่วยให้ระบบต่างๆทำงานได้อย่างเต็มที่ไม่ว่าจะเป็นถุงลมนิรภัยเข็มขัดนิรภัย save ชีวิตของผู้ขับขี่แล้วก็ผู้โดยสารให้ปลอดภัยไปทุกๆคนครับ ส่วนใน station ที่2นะครับจะเป็นเรื่องของการถอยจอดครับคนที่ขับรถบรรทุกขับรถส่งของเนี่ยต้องบอกว่ามีลักษณะที่มีตู้ทึบหรือว่ามีพื้นที่เก็บของมีคอกมีอะไรที่ต่อเติมขึ้นมาเนี่ยเพราะนั้นสิ่งที่ยากลำบากก็คือในเรื่องของการถอยจอดลักษณะในการถอยจอดที่ถูกต้องจะช่วยลดการเกิดอุบัติเหตุลดความสึกหรอลดการเสียหายที่จะเกิดขึ้นกับตัวรถเพราะฉะนั้นการปรับกระจกมองข้างเป็นสิ่งสำคัญครับวิธีการปรับกระจกมองข้างที่ถูกต้องก็คือพยายามปรับกระจกมองข้างเนี่ยให้อย่างน้อย 25% ของกระจกมองข้างเนี่ยเราเห็นตัวรถของเรา ส่วนที่เหลือเนี่ยพยายามปรับให้เห็นต้องบอกว่าเปรียบเป็นช่องถนนมี3เลนเนี่ยเราอยู่เลนกลางเนี่ยกระจกมองข้างด้านขวาเนี่ยสุดปลายกระจกมองข้างด้านขวาควรจะเห็นขอบเส้นถนนเลนขวามือสุดปลายกระจกมองข้างด้านซ้ายควรจะเห็นเลนถนนทางด้านซ้ายมือเพราะว่าเราจะได้สามารถเห็นรถโดยรอบได้อย่างครบถ้วนสมบูรณ์ก็ป้องกันแล้วก็ลดการเกิดอุบัติเหตุได้ด้วยครับ ใน station ของการใช้เบรกเนี่ยนะครับคนที่มาอบรมก็จะได้เรียนรู้นะครับแล้วก็ได้รู้สึกสัมผัสการทำงานของเบรกแบบมี ABS กับไม่มี ABS ABS นั้นทำงานในการจับปล่อยจับปล่อยแต่ว่าเร็วมากจนเราไม่สามารถเห็นได้ด้วยตาครับเซ็นเซอร์ระบบมันสั่งการให้ล้อมันล็อกคือต้องบอกเบรกโดยการจับปล่อยจับปล่อยคือถ้าเบรกปุ๊บเนี่ยแล้วล้อล็อกตายเนี่ยรถก็จะลื่นไถลไปแต่ ABS เนี่ยจะจับย้ำๆๆๆๆๆแบบนี้ทำให้ล้อเนี่ยมันหยุดโดยที่ลดอาการการลื่นไถลนั่นเองแต่ก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์นะครับรถที่มี ABS เนี่ยจะใช้งานระบบเบรก ABS ได้คือต้องลักษณะผมใช้คำว่าต้องกดลงไปแรงๆกระทืบลงไปเลยแล้วกดไว้เลยจะสะท้านขึ้นมาที่เท้าแล้วก็ได้ยินเสียงการทำงานของเบรกรถบางรุ่นบางยี่ห้ออาจจะได้ยินเสียงเซ็นเซอร์ทำงานติ๊ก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 แต่ถ้าเกิดว่ารถที่ไม่มี ABS การเหยียบเบรกให้สุดก็มีความจำเป็นในกรณีที่เกิดเหตุไม่คาดคิดเพราะนั้นมันก็มาจาก position การนั่งที่ถูกต้องนั่นเองส่งผลให้มีการกดระบบเบรกได้อย่างมีประสิทธิภาพในสถานีนี้ต้องบอกว่าผู้เข้าอบรมเนี่ยก็จะได้เรียนรู้แล้วก็มีประสบการณ์กับการทำงานของระบบเบรกทั้งแบบเบรกปกติแล้วก็เบรก ABS ครับ ใน station ของ slalom นะครับหลายๆคนอาจจะไม่นึกถึงเรื่องของการทำความเร็วแต่ว่าสำหรับคนที่มีอาชีพในเรื่องของการขับรถส่งของ station slalom เนี่ยผมอยากให้ผู้เข้าอบรมเนี่ยได้เห็นถึงลักษณะการถ่ายเทน้ำหนักเพราะฉะนั้นเขาจะได้รับรู้แล้วก็รู้สึกได้ว่าความสำคัญของการถ่ายเทน้ำหนักของรถเนี่ยมันส่งผลต่อการควบคุมยังไงการใช้คันเร่งที่ดีที่ถูกต้องครับใช้คันเร่งที่ smooth ไปเรื่อยๆจะช่วยลดอาการการถ่ายเทน้ำหนักของรถเพราะถ้าเราใช้คันเร่งที่ถูกต้องเนี่ยนะครับมันจะ smooth ไปเรื่อยๆแต่ถ้าเรากดคันเร่งเดี๋ยวผ่อนเดี๋ยวกดเดี๋ยวผ่อนแบบนี้เรื่องของอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงก็จะส่งผลในเรื่องของการใช้คันเร่งนั่นเองครับ เรื่องราวทั้งหมดนะครับเป็นเรื่องของกิจกรรมขับขี่ปลอดภัยนะครับก็ต้องขอบคุณทางผู้สนับสนุนใจดีนะครับทางบริษัทตรีเพชร isuzu เซลจำกัดครับที่สนับสนุนรถในการทดสอบรถในการสาธิตวันนี้ครับกับ All New Isuzu D-Max แล้วก็มีรถที่มาช่วยกิจกรรมในวันนี้ครับอย่าง All New Isuzu Mu X ด้วยนะครับรถอเนกประสงค์คุ้มค่าแน่นอนคันนี้นะครับใครที่สนใจนะครับก็ไปสอบถามแล้วก็ทดสอบทดลองขับได้นะครับที่ผู้จำหน่ายรถยนต์ Isuzu ทั่วประเทศพร้อมรับข้อเสนอพิเศษดีๆอีกมากมายครับวันนี้ลาคุณผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้ครับพบกันได้ใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ โรลส์รอยซ์มอเตอร์คาร์แบงคอกผู้นำเข้าและจำหน่ายรถยนต์โรลส์รอยซ์อย่างเป็นทางการในประเทศไทย เปิดตัว Rolls-Royce Spectre ยนตรกรรม Ultra Luxury Electric Super Coupe รุ่นแรกของโลกและครั้งแรกในประเทศไทย โดยใช้แพลตฟอร์มอลูมิเนียม Space Frame พื้นฐานเดียวกับรุ่น Ghost และ Cullinan ขับเคลื่อนด้วยพลังไฟฟ้าจากมอเตอร์ 2 ตัว ด้านหน้า 190 กิโลวัตต์ ด้านหลัง 360 กิโลวัตต์ โดยให้สมรรถนะใกล้เคียงกับรถยนต์ที่ใช้เครื่องยนต์สันดาปโดยมีแรงบิดถึง 900 นิวตันเมตร สามารถขับได้ไกล 530 กิโลเมตร โดยมีราคาจำหน่ายเริ่มต้น 31.8 ล้านบาทครับ Hyundai Mobility ประเทศไทยผู้จำหน่ายรถยนต์ที่นั่งส่วนบุคคลและรถยนต์เพื่อการพาณิชย์ของ Hyundai ในประเทศไทย เปิดตัว H-Space ศูนย์บริการ flagship แห่งใหม่บนย่านวิภาวดีรังสิต ภายในศูนย์ประกอบไปด้วย โซนโชว์รูมที่หรูหราทันสมัยตามมาตรฐานการออกแบบตกแต่งโชว์รูมใหม่ของ Hyundai ทั่วโลก รวมถึงศูนย์บริการหลังการขายที่ล้ำสมัยสำหรับรถยนต์ไฟฟ้า คลังสินค้าอะไหล่แบบครบวงจร และเป็นศูนย์ฝึกอบรมทรัพยากรบุคคล นอกจากนี้ยังได้เปิดตัว Hyundai Stargazer X รถยนต์ตระกูลมินิ MPV ชูจุดเด่นเป็นมากกว่ารถยนต์ กับราคาจำหน่ายเพียง 939,000 บาท พร้อมข้อเสนอพิเศษ ฟรีประกันภัยชั้น 1 1 ปี ฟรีค่าแรง 2 ปีภายในระยะทาง 40,000 กิโลเมตรครับ BYD เปิดตัวพร้อมราคาน้องใหม่ล่าสุด BYD Seal รถยนต์ไฟฟ้าพรีเมียมสปอร์ตซีดาน 100% มาพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้าและแบตเตอรี่ที่มีให้เลือกถึง 3 รุ่นย่อย ได้แก่ รุ่น Dynamic 204 แรงม้า ขับได้ระยะทาง 510 กิโลเมตร ราคา 1,325,000 บาท รุ่นพรีเมียม 313 แรงม้า วิ่งได้ระยะทาง 650 กิโลเมตร ราคา 1,449,000 บาท และรุ่น All Wheel Drive Performance ติดตั้งมอเตอร์ไฟฟ้า ด้านหน้า 218 แรงม้า ด้านหลัง 313 แรงม้า ขับขี่ได้ระยะทางไกล 580 กิโลเมตร ในราคา 1,599,000 บาทครับ